ผลงานจอร์ดเมื่อวานนี้ยกเจ้ากันไป สี่ คู่มา สอง ไม่มา สอง ใครอยากได้แนวทางดีๆ แบบจอร์ดเข้ามาจอยกันได้ที่บ้านเขียวใต้รูปโปรไฟล์ จะมีคำอธิบายอยู่ดูบอลกับจอร์ดสี่เมืองน่าเที่ยวประจำวันนี้ สี่ คู่ สี่ สนามเมืองที่ หนึ่ง ปารีสแซงแชกแมงพบกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ปารีสแซงแชกแมงเปแอสเชฟอร์มแกร่งสมราคาแชมป์ยุโรปเตะสี่นัดเสียแค่ หนึ่ง ประตูเกม รุกจัดจ้านโดยเฉพาะการได้เดมเบเล่หายเจ็บกลับมาขณะที่บาเยิร์นแม้รุกดี แต่เกมรับยังมีรอยรั่วมองแล้วแม้จะสู้กันสนุกแต่สุดท้าย พี เอส จี ยังดูครบเครื่องกว่าน่าจะพาเฉือนชนะได้อีกนัด เมืองที่สองเรอัลมาดริดพบกับดอร์ทมุนด์คู่นี้ให้เลือกไปที่เรอัลมาดริดต้องการชัยชนะหลังเสมอเกมแรกขณะที่ดอร์ทมุนด์แพ้มาก่อนเกมนี้อาจเล่นเพื่อแบ่งแต้มจากสถิติพบกันที่ผ่านมา ราชันชุดขาว คมชัดราคาต่อครึ่งควบลูกถือว่าไม่แรงมองแล้วเรอัลมาดริดน่าจะเปิดเกมบุกและคว้าชัยได้ตามเป้าเมืองที่ สาม คริสเตียนซุนพบกับโบโดกลิมคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่โบโดกลิมยังเหนือกว่าคริสเตียนซุนทั้งเรื่องคุณภาพทีมและสถิติการเจอกันแม้ฟอร์มช่วงหลังจะไม่ถึงกับโดดเด่นแต่เจ้าถิ่นก็ไม่คงเส้นคงวาราคาต่อลูกครึ่ง ยังน่าตามต่อฝั่งทีมเยือนโอกาสบุกชนะขาดมีสูงแนะนำเชียร์โบโดกลิมได้ลุ้นกว่าเมืองที่ สี่ วี พี เอส วาซาพบกับ เอช เจ เค เฮลซิงกิคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ เอช เจ เค เฮลซิงกิ วี พี เอส วาซาฟอร์มตกหนักโดยเฉพาะในบ้านที่ไม่ชนะมา สาม เกมติดขณะที่ เอช เจ เค เฮลซิงกิแม้จะแพ้ สอง นัดล่าสุดแต่ภาพรวมยังดูดีกว่าเยอะเกมเยือนก็ทำได้ดีโดยเฉพาะเวลาเจอวาซาในสนามนี้ที่สถิติเหนือกว่า ดังนั้นน่าลุ้นทีมเยือนบุกคว้าชัยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จอร์ดด้วยนะครับส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมกับจอร์ดตามได้ที่ใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน